วันนี้วันนี้วันนี้น้องหญิง
อยู่ที่ไหน
มาที่ตลาดปลาค่ะ
คืนนี้คนละขวด ขวดไหน
คนละขวดไม่หมดไม่นอน
ไม่หมด
กินปลาโง่
KasukabeCity จริงจริง
เฮ้ยลิ้มทำอะไรไม่เป็นแต่ว่า
Where you wanna go?
I wanna go get some beers.
Yeah. แนนอยากได้ที่อยากถาม จักรยานใครแนนแล้วมึงขับจักรยานใคร จักรยานใคร
พอพอพอ
ไม่เอาไม่ตอบ เหมือนผู้ชายตอนเนี้ยค่อยถ่ายพรุ่งนี้ได้ปะ
เป็นผู้ประสบภัยเรียบร้อย อ้าว ดูคิว
มองเลยไม่เห็นเลยวะ
ตามมัว
เออหิมะตกข้างในปะงงอะ มองเลยไม่เห็นเลย
กล้องก็ยังมัวเลยตอนนี้
ใส่เทใส่ถ้วย
ได้หน่อไม้อัดแข็งเนี่ยกินมันมันฟูมันฟูในจาน
ใช่ถูกปะ
แล้วอยู่ในในนี้ทำไมอยู่กันได้นานจังเลยวะ ขณะนี้เราก็กำลังจะเดินกลับที่พักนะครับ คืนนี้คนละขวด ขวดไหน
คนละขวดไม่หมดไม่นอน
ไม่หมดไม่นอนเนาะ ขอคนไม่เล่นนะ
ไหวนะ
เติมเสบียงแล้วครับ เรียบร้อย
นักกีฬาทีมชาติฟันดาบ
จืดปะ เหมือนจืดนะ จืดจืดปะ
มึงดูดแรงกว่านี้อีก
หลอดเข้าคอย ขณะนี้เวลาตีสองแต่ว่า ติดลม เพื่อนๆก็ <laughs> จะออกไปช้อปปิ้ง โอ้ โอ้ย fucking go เพื่อนๆ โอ้ it's no it's no it's no Chris นั่น Chris อันนั้น มึงก็หันสิ นก อย่างแรกเลย จักรยานใคร จักรยานใคร
จักรยานใคร
อย่างแรกเลย จักรยานใคร
เนน
อย่างแรกเลย จักรยานใคร ชื่อเล่นชื่อคิดชื่อจริงชื่อ
คริสตี้
น้องสา
ความสุข
ผมจะเดินเหมือนกัน
กลยังไงนะ
เฮ้ยมึงน่าจะคันนั้นนะใช่ปะ
นนนน
แล้วปลุกไหมแล้วได้ปลุกวะกล
ปลุกสองนาที
แล้วไงต่อ
เหมือนเดิม
หิวแล้วเหรอ
หิว Hungry all the time อ้าวลืมกดถ่าย อะ ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
เฮ้ย ไปเดินเล่นกันครับ รับลมหนาว
แล้วแหละ กูจะไกลล่างแล้ว
อะไรอ่ะ มันไม่เห็นเลย
นี่ ไม่เห็นเลยเนี่ย ขึ้นมาเต็มเลยเนี่ย
จะไกลล่างแล้ว
ผมมันติดขึ้นมา ขณะนี้เราก็กำลังเดินไปหา เอ่อชาบูกินกันนะครับ ตอนนี้น่าจะประมาณแบบ ลบ เจ็ดลบแปดแล้วมั้ง
เนื้อม้า
อันนี้คือ
ชอบมา
รูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยนะพี่ชอบม้าชอบม้า
ไม่แย่นะ
ล่าสุด ไส้กรอกม้า
ใจไส้กรอกตับมีทุกอย่างมาทุกส่วน ก็อยากกินมาก็ร้านนี้ครับ
สรุปมาหน้าร้านปุ๊บเจอป้ายร้านนี้มีแต่ม้าป่ะ เอออีทเนื้อม้า เอาใหม่เออ กับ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  มาแล้ว
มันบอลแน่นนะข้างหน้า
อุ้ยเละเลยน่ะ เอาอีกเอาอีกไม่เกี่ยว
อ่ะเร็ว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 
เอาจริงเหรอ
เออเอาจริงเอาจริง
เอาจริงเหรอ
เออเขาแรงเยอะ เร็วเร็ว
นี่เลย
สามแพ็คไป
จุกๆวันนี้
ไม่เมาไม่กลับ
ไม่ต้องกลับเพราะว่าอยู่ที่นี่ อะไรนะ
Family Mart Lawson เซเว่นก็มีนะคะ
แล้วกูเอายื่นนี้ยื่นอันนี้ให้เขาได้เลยใช่ปะเนี่ย
ใช่
บอกว่าอยากกินยี่ห้อนี้หรอ
มาแล้วนี่แหละมาแล้ว
เบิกถึงจริงถึงจริง ต่อไปตากูทุกคนมีความสามารถดู
มา
มือนี่ นี่
เฮ้ยลิ้มทำอะไรไม่เป็นแต่ว่า
อ่า อะไร ก็ไปต่อไป นี่ค่ะ โชว์ เออ
เอาข้างเดียวหรือสองข้าง
เอาข้างเดียวสิข้างเดียวเท่านั้น
พระเอกคือข้างเดียวค่ะ
เดี๋ยวละข้างเดียว
เลิกได้ยัง จะมึนละ
จะมือละ
อันนี้ข้างเดียว
อ่ะขอดูหน่อย
อ่ะเอาดิ
ปึ๊บ กระเป๋าดิ ไม่ไปทุกคนหรอก
ว่าเดินเลือกเอา
ถึงแล้ว ตลาดปลาที่ฉันใฝ่ฝัน หุยปลาตัวใหญ่มาก อันนี้ปลาอะไร
บอกกูแล้วแหละ
ปลาอะไร อ่ะถ่ายกลับมาดิอ่ะ
หลวงพี่นิมนต์นะคะ
อาจารย์กับน้องหญิงอะ
อ๋อ
วันนี้ออกสภาพได้เลยเหรอ น้องหญิง
วันนี้วันนี้วันนี้น้องหญิง น้องหญิงมาที่ตลาดปลาค่ะ
อยู่ที่ไหน
เออ
เออ ท่านพี่กับน้องหญิง มา
อันนี้เนเงิน
จะกินปลาอะไรปลาปลา
เลิกเลิกเดินดูก่อนไหมอะ
เดี๋ยวเอาปลาสดๆยัดปากในคลิปเลย ตลาดปลา ที่มีทั้งปูทั้งปลาและผลไม้ มาแล้ว
โอ้ยชี
ทำไมเก่ง แนนเก่งมาก นี่นะครับน้องแนนจะพาเราไปสนามบิน ไป แนน มาก่อนเลย ผู้ชายมารอกี่คนละ รอทีหนึ่ง
วันนี้สิบคนจ้ะ
สิบคนเลยใช่ไหม <laughs> คิดถึงจังเลยคิดถึงจัง
ไม่กินปลาโง่
โง่
ที่คนมีขนนะ
มีคนเนาะคิดว่าเป็นแฟนเหรอ
เป็นแฟนพี่นนท์
<laughs> ขำ ไม่ใช่เป็นเพื่อนกันอ๋อหนูคิดว่าเป็นแฟนกันเหรอ ตายละ
ดีขนาดนั้นคิดว่าเป็นแฟน
<laughs> ยังไงข้าวกินไหม
เยอะมันกินนะ
ไม่ต้องกินเนาะกินผู้ชายดีกว่าเนาะ <laughs> มันคืออะไร
โซเมน
คือเอามาทำอะไร
นี้นะ
อ่าฮะ
นี่นะ
นี่
ก็เอานี้นะ ใส่
อ๋อมันก็จะเป็นรสเปรี้ยวๆหรอ
ใช่ ทำให้สดชื่น
สดชื่นโอเค
ลองกินดูไหม
<laughs>
つぼみをあげよ
ล่าสุด
Two, one,
เออ
ありがとうございます。ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับอาริกาโตโกไซมัส
กำไปก็บ้าง กินละ กิน โอ้ตอนนี้สี่สี่โมงแล้วนะ
Shinchan KasukabeCity
いいね。あ、あ、いいね。
อะไร
เขาปีแต่ว่าเขาจะทำใหม่
ไหนมีแบบไหน
ก็ต้องมาเที่ยวมาใหม่นะจ๊ะ
<laughs> อันนี้เป็นแผนหรือเปล่าเนี่ย ไหนไหนขอดูหน่อยเมื่อกี้ที่เลื่อนรูปให้ดูอ่ะ
เนี่ย นี่ใช่ไหม
คือปิดเหรอ
อืมเนี่ยเด็กเขาปกปิด
ปิด
เอ้ยมาใหม่นะจ๊ะ
<laughs> อันนี้คือวันทิ้งอะไรนะ
ถังขยะ
อ๋อแล้วอันนี้อะ
เสื้อผ้าเหรอแล้วก็วันอันนี้ก็หนึ่งตัวนี่
ดู
นี่อันนี้
อ๋อพลาสติกใช่ไหม
ซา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 
อ๋อ แม่หิวตอนดึก เราต้องออกมาเซเว่น แม่
ยังเดินไปอยู่เลยจ้ะ
มาม่าผัด ใส่ไข่ใส่ปูอาใส่แล้วก็ไก่ด้วย <laughs> เขาพามาวัดนะ เพราะอะไรเปล่า <laughs> นิมนต์ค่ะหลวงเจ้ <laughs> ใช่ไหม <laughs> อ่าเป็นโตรับเร็วมารับเร็ว หยิบมาเออ อะไรกันตัวกันมา ว้าว นี่ดูแม่หมอทำ นี่เขาแม่เขาทำเป็น เขาเรียนมาแม่อะ เออ เออเออเออเฮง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  รางวัลที่หนึ่งรออยู่ เออ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาเลยชินยังอ่ะจะถ่ายรูปถ่ายรูปเอามามามาโอ้ยเวียนหัวแล้วเวียนหัวแล้วไม่ต้องหมุนดิไม่ต้องหมุนไม่ต้องหมุน
หมุน เขาจะหมุน
อ่ะหมุนดิ
เออ ซีเบะคิซีเบะ
ที่สิบแปดจระเจเว
อ่ะ
วีเรียนทำงานไง
เก
อืม
วีเรียนอัลบั้ม
เกโด นันมินดาเดทำมันนา
ดูว่าอ๋อ Don't you want me like I want you, baby?
อะไร เราอยู่นี่อะไรกันนี้
Take me and go crazy. All you gotta do, meet me at the
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่า
อ่าฮะอ่าฮะ
บ๊ายบาย
ให้นายา เพราะนายาไม่คุย เดี๋ยวนายาโดน
บ๊ายบาย